ตอนนี้เราก็จะเทน้ำยานางใส่ก่อน
กลับไปเลยกับใครมากับใครเอาดี
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสุขุสุขคนนะจ้า
อิงอิงอิงไปจับให้ป้าไปจับ
วันนี้ เพื่อนๆสุขคนมื้อนี้ก็เก็บผักหวานมาแล้ว ยายเด็ดมุนอุบาท เบิ่งเนี่ย บอกว่าบ่ให้เด็ดมุนยังเด็ดมุนอยู่ บัดนี้นั่นสิได้แกงบัดนี้
ไอ้หนี
ตอนนี้กะ มื้อนี้ออกมาแกงอันอีหยังก็ใต้ห่มม่วงไหมจ้ะอยู่หน้าบ้านนี่แหละใช้ฟืนมื้อนี้ ตอนนี้ก็ต้มน้ำอันนี้ต้มไอ้แกงหวาย แกงหวายอ้อมหวาย อ้อมหวายกะ
เนาะเขาบอกไว้นะ
อ้อมหวายก็ใส่นี่
ห้ามพูดดังห้ามพูด
ใส่บักบวบแล้วก็ใส่ไอ้ ผักหวาน จ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาไก่ลงก่อนเนาะ โอ้ยมันสิคุบเตาเด้ออันเนี้ยเอ้ย
อิงอิงป้าน้องไปเรียกไก่ลงมันฮ้อนลูก
อันนี้ก็ไก่จ้ะ น้ำเดือดแล้วก็เอาไก่ใส่ เอาใส่เบิดบ่อันนี้
ใส่หมวกด้วยถ้าเธอจะกวาดตรงแดดน่ะ
อ๋อมัน
แล้วแต่ตัวเนาะแม่บริวารแม่ขับให้
ใส่หลายๆหลายคนกินเด้เนาะ ใส่มาลดเนาะเฮ้ย
เออมันก็จืดเลยหมดนี่ก็มันจืดเอาใจลูก
มันหลายคนกินนะ
เออ
เอ๊ะทำไมขาไก่ทำไมลืมทับนะเนี่ย เอา อย่างนี้ใช้ไม่ได้เนี่ยเอาไปทำใหม่ล้างให้สะอาดด้วย ล้างให้มันสะอาดกว่านี้นะ ขาเขอมันก็ทับให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เอามาใส่ เอาโอเค คุณหลาน เอาล้างน้ำเปล่าแล้วเอามาละเอาน้ำเปล่ามาให้หน่อยดิ จะล้างมือเนี่ย ฉันหยิบเลอะแล้วมือฉันเนี่ย
เธอเลือดอะไรอ่ะ
อะไร
เลือดอะไรเมื่อกี้
อะไรคะ เลือดอะไรคะ
เลือด
ว่าไงคะ
มาแม่ละ
เอามาเอาน้ำมาให้ฉันหน่อย ฉันจะล้างมือเนี่ย
อ่ะน้ำ
เอาบอกให้เอาน้ำใส่กระมังมาให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเอาฟืนมาหยูใส่เตาจักน้อยได้อิง มันเดือดเนี่ย
คุณนะจับลาบอยู่คุณนะ
มือไม่ว่างไงนี่มือนะเห็นไหมเนี่ย ทำมือเดียวทั้งจับกล้องอะไรด้วยเนี่ย
ใครจะเอาน้ำแข็งเนี่ย
เอา บอกให้หยิบฟืนมาใส่ให้หน่อยน้ำเอ้ย ไม่ได้ตั้งขากล้องพี่น้องเอ้ย เอาใส่ ให้มันเดือดๆซะก่อนเนาะ เวลาอยากดังฟืนเท่ากับมาดัง อากาศบ้านๆ อยู่แบบบ้านๆเราสบายดี เสียอย่างเดียวนะเนี่ย ไข่มดแดงฉันยังไม่ได้ถังเห็นไหม ไปหาใหม่มาทางไข่มดแดง
ตัวบอกให้กันเอาอย่างมาให้ตัวเนาะ
บอนะหมดแล้วนะ
เอาพอก็พอ
ไม่มีอะไรแล้ว นอกจาก ใส่เกลือจักหน่อย อ้าว ลืมได้อันนี้ ลืม โอเค ดีมากเลยค่ะ ตอนนี้เมื่อกี้เราลืมใส่นั่นนะ ลืมใส่ข่าใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ตะไคร้ไง เราก็ไปเอาตะไคร้มาแล้ว ใส่ไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง วันนี้เราก็มาใส่เครื่องปรุงเรา ฟืนเราก็ใส่ฟืนน้ำกำลังเดือดเราใส่ฟืนเนาะ
ก็คือหอมแต่ปลาร้า
แซ่บ
ปลาร้านี่พริกลงคนๆแต่ก็
แซ่บเลย เอา
หอม
ผงนัวจ้ะ แซ่บ
เขย่าปลาร้าระยะปลาร้านะเขย่าสะก้อนเขย่าขูด
ใส่จักสองบวงเต็มๆ
มันจะคน
ขยันมันนัวจักหน่อย 2 ทัพพีครึ่ง กินแบบแซ่บๆโอ้น่ารับมากเลยห่อนให้เห็นสภาพเต่านิดนึง โอเค นั่นแหละ นี่แหละ โอเค นี่ละจ้า โอเค มาทางนี้
เอาลงน้ำหลัง
เสร็จแล้วเราก็จะใส่บวบก่อนนะคะ ให้บวบสุกก่อนบวบหน่วยหนึ่งจ้านี่เฮ้ เป็นตาแซ่บขนาดเลยวะ
เนาะหอมหอม
บรรยากาศเนาะ เดี๋ยวอ่ะ หลานสาวเป็นคนเอาใส่ค่ะ เอานั่นแหละ ใส่เลยผักหวานเรา
นั่นล่ะเออ
นั่นแหละ วันนี้มีผู้ช่วยค่ะ หลานสาวคนสวย เอาใส่เลยนะจ๊ะ โอ้ ผักหวานบ้านเจ๊ตัง มาเด้อค่ะ มาเด้อ ใครอยาก กินด้วยกัน ผักหวานแล้วก็ผักอีตูเนาะ แล้วก็ผักขะ ใช่แล้วลูก ใส่ให้หมดไปเลยลูก
เดี๋ยวจะมันเขียวมันส้มอยู่
โอเค ใส่ให้หมดเลยนะคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ หอมหอม อ่ะ ให้หลานสาวลองเป็นคนทำซิ เป็นเสน่ห์ปลายจวกสักวันสิ เสน่ห์ปลายจวกนะจ๊ะ ตอนนี้หลานสาวก็จะคนนะคะ
อย่าท้ายกัน
อันนี้คือหลานสาวคนสวยนะคะ หัวคือหยุ่ม <laughs> หัว
อาการบ่ได้มัดผม
โอ้
ฮอ
ย
ต
บ่ได้มัดผมมาจันเพื่อนๆตอนนี้อ่ะคนนิดนึงลูกคนหน่อยนึงก็พอละ คนสักหน่อย เพราะว่ามันสำเร็จแล้วเนี่ย โอ้ยพี่น้องคือเป็นตาแสบแต่เบิ่งแน่ใส่เตาฟืนเด้อนี่ แบบบานๆ <laughs> หลานสาวข่อยฮ้อนเบิ่งไฟเนี่ย <laughs> เฮ้ยแซ่บๆน้ำกันนะจ้า
น่าสิเป็น